วิชารามคือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนัก
จะใช้สองอย่างก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นตัวแทนกองทัพธรรมก็ได้หรือว่า
น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง
เดี๋ยว
เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ
ตัวจริงแล้ว เดี๋ยว
ป้ารวมค่ะ
จะหารืออาจารย์โอเคนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สำรวมแก้วแกมจันทร์ชื่อทางธรรมชื่อร้อยแสงสีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่70แล้วค่ะอาจารย์
อาจารย์ มีวันเขาบอกมาว่า
ก็
นี่ปิดไมค์อยู่นะครับ
ไม่ได้มาสวนเก้าเนี่ยก็ 3-4 ปีตั้งแต่โควิด
ถามมาว่าท่านอาจารย์ใจเพชรกล้าจนเนี่ยจะให้ลงเป็นว่าเป็นแกนนำหรือว่าจะเป็นตัวแทนกองทัพธรรมครับ
แล้วเป็นไข้พระไตรปิฎก ครั้งแรก
ตัวแทนก็ได้
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้
ตัวแทน
เราตัวแทน
มานะคะเพราะว่ามันเป็นวิบาก
พี่ครับใช้เป็นตัวแทนกองทัพธรรมเลยครับ
เล็กๆแต่พอวันตั้งใจมาเนี่ยก็ตั้งใจอย่างดีว่าจะมาวันที่11ก็ส่
ลอง
งในไลน์กลุ่มโรงเรียนของหนูว่าป้ารวมจะมาถึงวันที่11และ
โอเคนะครับพรุ่งนี้พบกันครับ
12 นะคะ
10:15 อย่าเข้าดูละครต่อนะ
มัน ความตั้งใจเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ย
เข้าอะไรนะ
ด้วยความที่เรายึดเราอยากแล้วก็ได้ดั่งใจมาตลอด
โอเคนัดหมายกัน
พอเราไม่ได้มาวันที่11 12เนี่ย
เดี๋ยวถามอีกที่ไหน
ปรากฏว่าได้มาจริงๆเนี่ยวันที่13มันก็เกิดความทุกข์ เกิดความทุกข์ในใจเนี่ย
โอเค 10 โมงเข้ามาก่อนนะ
ก็มาตรงกับที่ว่าธรรมะแท้แก้ทุกข์ได้นะคะ เราก็มาพิจารณาทุกอริยสัจที่อาจารย์สอน ทุกสมุทัยนิโรธมรรคว่าทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเรายึดเพราะเราอยากย้ายได้มาตรงกับที่เราตั้งมั่นไว้นะคะ ทีนี้ป้ารวมนี่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ทำอะไรแบบ ไปคนเดียวไม่ค่อยเอาหมู่กลุ่ม เราก็ยอมรับว่าจริงแต่ครั้งนี้เราตั้งใจจะไปกับหมู่กลุ่มนะ ไอ้กิเลสตัวยึดเนี่ยมันก็ยอมค่ะ เราก็ยอมมาสายมาถึงกว่าจะออกจากบ้านในวันที่13บ่ายแล้วนะคะ กว่าจะพร้อมกันพอเราไม่อยากเรายึดเรายอม ทุกสิ่งอย่างมันค่อยๆค่อยดีมาตลอดนะคะ ไม่ทุกยึดก็ได้ ยอมก็ได้เพราะใจเราเนี่ยเราอยู่กับหมู่กลุ่มแล้ว ตลอดทางที่มาเนี่ยเราก็ปลอดภัยตลอดนะคะ มันง่ายมากเหมือนที่อาจารย์บอกยึดกับยอมเนี่ยมันง่ายมากมันก็ได้รับความเบิกบานก็ความผาสุกตลอด พอเราทำได้เนี่ยมันง่ายนะแต่ว่ากว่าจะทำได้เนี่ย มัน ตอนนั้นตัวตนของเราตัวกิเลสตัวอะไรเนี่ยมันปนกันไปหมด คือว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่เราได้ฝึกจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณคำสอนของอาจารย์แล้วเราก็ไปเพียรปฏิบัติ แล้วรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันพี่น้องตรงนี้ว่า เราฝึกตัวยึดมาเป็นยอมนะคะจากที่อยาก เราไม่อยากได้มาก็ได้ไม่ได้มาก็ได้เพราะเหตุปัจจัยมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็รู้สึกว่า มันเบาค่ะเบาสบาย ก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ที่ส่งการบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวสาธุทำต่อไป
เกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์ วิชารามคือโรงเรียนของหนู